สวัสดีครับ ผมก้องนะครับ วันนี้ก้องนั่งอยู่บน Mercedes-Benz นะครับ E350e นะครับ เป็นรถ Plug-in Hybrid นะครับ สีขาวที่ให้ความหรูหราและน่าใช้งานมากๆนะครับ คันนี้พิเศษตรงที่ว่าเหมาะกับลูกค้าที่ตั้งงบประมาณไว้ไม่มากนะครับ อยู่ที่ประมาณ 1.2 ล้านบาทเท่านั้นนะครับ คันนี้เป็นรถปี 2017 นะครับ เลขไมล์อยู่ที่ประมาณ 92,000 กว่ากิโลเมตรเท่านั้นนะครับ คันนี้ได้รับการดูแลมาอย่างดีนะครับ ทางร้านของเราเนี่ยรับประกันรถนะครับว่าไม่ชนหนักไม่จมน้ำเลขไมล์แท้นะครับผมไม่มีการกอไมล์ใดๆทั้งสิ้น หากตรวจพบทางร้านเรายินดีซื้อคืนเต็มจำนวนนะครับ สำหรับลูกค้าที่สนใจ Mercedes-Benz E350e ปี 2017 คันนี้นะครับ สามารถโทรหาก้องเข้ามาดูรถจริง เข้ามาทดลองขับได้ก่อนนะครับ รีบมาซื้อนะครับ เพราะก้องรับรองได้ว่าที่ร้านของเรา รถเข้าใหม่ไปไวทุกๆคันแน่นอนครับสำหรับวันนี้ก้องไปก่อนนะครับ แล้วพบกันคันต่อไปนะครับ สวัสดีครับ